เตะ นี่เตะพ่อกับพ่อง อี
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
เฮ้เฮ้มาทำไมมาทำไมมาทำอะไร สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าให้สวยก่อนเร็ว จ้าให้สวยก่อน เร็วๆมอมแมมมากเลยนะ มอมแมมทั้งวันเลย สวัสดีค่ะมาเจอกันอีกครั้งนะคะกับสาวน้อยใบข้าว วันนี้เรามีอะไรมาให้ด้วย ไหนหนูไปเอากับพ่อไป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  ไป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  ไปเลยไป พุ่นพ่อได้ยังมาให้พุ่นเหนือ โพนี่น้อย สีชมพูลายอ่องตองกดไฟน้ำเฮ้ยกดไฟน้ำ เอาก็ดังคอยแต่กดลงแห้งๆเออ เสียดายมันกระโดดบ่ได้เอามือเพิ่นไปค้ำไฟน้ำละ เออมือเพิ่นไปจับไฟน้ำเออ เออหมามันคือตัวหน่อยแต่ว่า เออ บ่ได้ย่านเสยวะ เสียงอะไรอุ้ยขาบอีกเอาขาบเอาเลยวะ มันเสียงอะไร
บ่ย่านมากเลย
บ่
เติมลมอยู่
กว่าว่าเสียงอีหยังวะ ไม่เอาลิ้นเลีย เอามาขึ้นขี่เลย มาขึ้นขี่สร้างเลยเอาเอื้อ เอื้อ เอื้อ สร้างบ่ขี่มามาสิขี่เอง เฮ้ยเฮ้ยโพนี่ขึ้นขี่ช้างเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มาขี่ช้างแล้วพี่น้องเฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรตัวอะไรลงไปเดี๋ยวนี้ ลงไปจากหลังหนูเดี๋ยวนี้ เด็กหน่อยมื่อนั้นสงสัย
เสียงอะไรวะ ขี่มา
<laughs> อันของเขาเดี๋ยวนอนเศร้า กำลังสงสัย อยู่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย ไม่มีกลัว บ่มีสะทบสะท้าน
เสียงหมาก็บ่ย่าน
บ่ตื่นเด้อค่ะบ่ได้ย้านเด้อค่ะคาบหัวมาเลยค่ะ อู้ไล่แตงกวาละบัดนี้เอ้าเอ้าเอ้า เอ้าย้านแตงกวามาแย่งบ่ เออพี่กาแฟเข้ามาละบัดนี้ เออพี่โซดาก็เข้ามาเอ้า เอ้า เอาเขามาลุ่มละบัดนี้ เขาว่าเด็กน้อยได้เล่นอิหยังวะ เออเด็กน้อยได้เล่นหยังวะ ข้างหลังก็มีเออกว่า <laughs> มาลอดท้องช้าง ยืนให้ลอดเสย โอ้โหโอ้เตะ <laughs> เตะตีเตะพอกระพอง <laughs> อี เริ่มบุกแล้ว บุกแล้ว เอา คาบไว้เลย คาบไว้เลยคาบเขาเลย คาบเขาไปเลย
มันไม่แม่นเต่าเลยล่ะ
สายตา <laughs> ขาเคลียร์ขาเคลียร์ บุกและบุกและ โอ้เต็มจอเลย
โอเค นั่งลง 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 นั่งลงดี
คาบหัวพุ่นแล้วเนาะ คาบหัวพอพุ่นแล้วเนาะ
บ่แม่นบักแตงโมเด้ดิ
โอ้นี่มันบักแตงโม <laughs> โอ้นี่มันบักส้มโอ <laughs> โอ้นี่มันบักพร้าวน้ำหอม อะไรจ๊ะ ว่าไงจ๊ะ ยังไงจ๊ะ อย่า อี ว่าสิเตะมาผัดไปถือพ่อ ไปถือไปไปเล่นหมองใด ถือไป เออ ตุ่ม เตะตุ่ม เพิ่งกูจะแกะเอาไฟออก เสียงมันดังอยู่หมองนี่มันอยู่หมองใดวะ เสียงมันดังดังไหม เออ เอาเต้นใส่เต้นใส่ เต้นใส่เบิ้ง ขอบคุณแม่นิกนะคะสำหรับของเล่นให้ใบข้าวนะคะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ย การเป่าอีก เออมันกดบ่ได้ ใบข้าวบ่ได้มันต้องห้องแล้วสิกดให้มันดังนี่นะ มือหน่อยมือหน่อยเพิ่น เออ
เอากดลง
เออกดเออกดกดเออกดเอามือกดลง มือกดลง
กดลง เออ
มือหน่อยมือหน่อย มือหน่อยกดเออกด กดลงกดกด
กดเออ
เอามือไปปิดไว้มันก็บ่ดังตัวเนาะ
ไล่ไหล ไล่ไหน
ให้กับกับให้กับกับ
ไฟอะไรว่า ไฟอะไรว่า
เอาใส่วะ เสียงมันอยู่หมองนี้มันไปใส่วะ เออเอ้ยเป่าเป่าให้มันดัง กดลงแห้งๆกันตัว เอามือ เออเอามือกดลงแห้งๆมันจังสิดังเออ หูอีหลีเนาะ สังเกตคักเนาะเขาเอ้ยรู้อีกว่าเขากดตรงไหน นี่
เอาหนังไม่ได้ใส่นี่ เอามามัด
<laughs> แม่ได้ลูก <laughs> เฮ้ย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  อีหยังขึ้นหลังบ่ได้เลยตัวนี้
โอ้ไฟตดป่ะ ไม่เข้าสิ ไม่เข้าตดสิ
บุกอย่างเดียวบุกอย่างเดียวเฮ้ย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  ใส่ตูดใส่ตูดใส่ตูดเออใส่ตูดใส่ตูดใส่ตูดเออไปแล้ว หางน้อย อยู่ที่มิก ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ เออเอา ถือเอาวะเอา ขา เตะ เตะแล้ว เออเออนี่แน่นี่แน่ ไอ้ไอ้ ไอ้ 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 เออ เตะถึงไม่กับมึงพวง อย่านะ มาทำไม มาทำไมจ๊ะ โอ้มองเห็นกาแฟเหรอ อ่ะหยิบขึ้นมาเออ โอ้โหไอ โชว์มาสวยๆเลยจ้า อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ แม่ๆบ๊ายบายจ้า